ແບນກິບເດີທຸກຄົນເອີຍ. ປ້າຍຕົວນີ້ຕິດຄຳວ່າດາວຮຸ່ງຈະເລີນໄຊ. ມີບໍ່ຜູ້ບ່າວດຶງລົງເວທີ ມີບໍ່?
ມີ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ທີ່ບ້ານໂພນແພງນະ ເມືອງລະຄອນເພັງ ແຂວງສາລະວັນ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຫາວົງດົນຕີວົງໜຶ່ງນະ ວົງດົນຕີດາວຮຸ່ງຈະເລີນໄຊ ແມ່ນບໍ່ອ້າຍ? ນີ້ຄືເຈົ້າຂອງເພິ່ນນີ້. ສະບາຍດີອ້າຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ນີ້ ມື້ນີ້ຂ້ອຍມາຫາເຈົ້າ ມື້ນີ້ຂ້ອຍໄດ້ຍິນຊື່ສຽງຂອງວົງດົນຕີເຈົ້າມາເຫິງແລ້ວ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືໄປຕາມງານອັນທົ່ວໄປເນາະ.
ແມ່ນໆ ງານທົ່ວໄປ ງານບຸນບ້ານທົ່ວໄປເລີຍ.
ອັນນີ້ມາເອງ ຫຼືວ່າເຂົາຈ້າງມາອ້າຍ?
ເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາເອງ.
ມາເອງເນາະ.
ແມ່ນໆ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງ.
ອໍ ອ່ະ ສິ່ງທີ່ຂ້ອຍຢາກເບິ່ງນີ້ຄືເບິ່ງເຄື່ອງສຽງກ່ອນ. ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວເຄື່ອງສຽງເຈົ້ານີ້ ພາໄປເບິ່ງແດ່. <laughs> ໂອ້
ໂອ້ ເຄື່ອງສຽງກໍບໍ່
<coughs>
ໄປທັນສະໄໝຄືເຂົາປານໃດດອກ.
ໂອ້ ແລ້ວຄືວ່າຫາກິນແຖວໆນີ້ເນາະ ມັນກໍແບບທຳມະດາເນາະ.
ແມ່ນໆ ທຳມະດາ ບ້ານໆເຮົານີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ນີ້ຕັ້ງມາໄດ້ຈັກປີແລ້ວ ດາວຮຸ່ງຈະເລີນໄຊນີ້?
ໂອ້ຍ 22 23 ປີ.
22 23 ປີແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄັນຊິວ່າຕຳນານກໍຊິວ່າແມ່ນເນາະ ກິນຍາວເນາະ. ໂອ້
ສົມຄວນຢູ່
ສົມຄວນເນາະ. ອັນນີ້ ນີ້ຕູ້ກິບແມ່ນບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ນີ້ ອັນນີ້ແບນກິບທຸກຄົນ. ໂອ້ ອັນນີ້ນີ້ຈັກປີລະແບນກິບນີ້ ຕົວທີ່ມາໃຊ້ນີ້?
ເຮົາໃສ່ມານີ້ກໍ ຊື້ມາກໍປະມານ 6-7 ປີແລ້ວເດ້.
6-7 ປີ.
ແມ່ນ.
ອໍ ອັນນີ້ສັ່ງຊື້ມາເລີຍບໍ່?
ເຂົາຊື້ ເຂົາສັ່ງມາແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງຊື້ນຳຕໍ່ເມືອງເຂົາຢູ່ເມືອງລາວເຮົານີ້ແຫຼະ.
ອໍ ອັນນີ້ເນາະ. ອໍ ຊື້
ເຮົາບໍ່ໄດ້ສັ່ງຈາກໄທໂດຍຕົງນະ.
ອໍ
ເຮົາຊື້ຕໍ່ມືເຂົາ
ຊື້ຕໍ່ມືເຈົ້າເນາະ. 6-7 ປີເນາະ.
ແມ່ນໆໆ
ກໍຖືວ່າ ໂອ້ ກໍໂອເຄເດ້ເນາະ. ຕູ້ມັນປີ້ນເຂົ້າກັນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຝັ່ງນີ້ກໍປີ້ນມາຝັ່ງນີ້.
ແມ່ນ.
ກະທຶບກັນປຶບແລ້ວກໍສົ່ງສຽງອອກມາ.
ແມ່ນ.
ອໍ ອັນນີ້ນະ ອັນຍັງ 22 ບໍ່? ປາກ 22 ບໍ່?
21.
ຫຶ 21 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເອົາ ຕາຂ້ອຍລາຍ ມັນເປັນຕານາງຕາຂ່າຍເດ້. ອໍ ປາກ 21 ຈັກໜ່ວຍນີ້?
ຂ້າງລະເກົ້າໃບ.
ຂ້າງລະເກົ້າໃບເນາະ.
ໃບໜຶ່ງສອງດອກ.
ອໍ ສອງເກົ້າ 18.
ແມ່ນ.
18 18 ດອກ.
ແມ່ນ.
ຂ້າງນັ້ນຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ 18 ຄືກັນ.
ອໍ 18 ຄືກັນເນາະ. ໂອ້ ໂທ້ ແບນກິບເດີທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ແລງນີ້ສະເທືອນແທ້ແນ່ ດິນແຖວນີ້ນີ້. ວັນນີ້ຕອນນັ້ນເດ້ ຕອນນັ້ນເດ້ ຕູ້ແຂວນເດ້.
ຕອນນັ້ນຂອງເພິ່ນ ຂອງອາເມເຈີເດ້.
ອາເມເຈີເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ອໍ ອາເມເຈີ ຈະໄດ້ໜ່ວຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກໜ່ວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫົກໜ່ວຍ. ອັນນີ້ມັນເອົາມາກະລັອກ ອັນນີ້ໂຍນຂຶ້ນໄປ ດຶງຂຶ້ນໄປ. ອໍ ນີ້ ຖືວ່າຄັກເນາະ. ອັນນີ້ເຮັດຫຼັງຄາເນາະ.
เฮ็ดหลังคาเป็นโค้งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
หนึ่งเลยมันว่าเฮากะถนอมเครื่องเสียงเฮานั่นมันบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เอาไปปุ๊บนี่เครื่องเสียงเฮากะสิว่าการซึกหลอมันก็สิช้าลง
อืม
ถ้าเฮามุ่งได้เด้
แม่น
โอ
รับประกันขี้ฝุ่นน้ำหมอกหยังนี่แหละ
้ ขี้ฝุ่นน้ำหมอกเนาะเวลาเขาจะเสพในทรงคืน
แม่น แม่นช่วงหน้าฝนก็โอเคอยู่เดะ ย้านแต่ลมเท่านั้นนะ <laughs> ส่ำฝนนี่ก็กันได้
อ๋อเนาะแม่นเนาะ ทีมงานนี่มีจักคนไหน
ทีมงานทั้งหมดเรามันถึง40คนนะ
40คนเนาะ
แม่น
อ๋อ
รวมทั้งหมด
อ๋อบัดนี้สำนักงาน อันน่ะตั้งอยู่ไสสำนักงาน
สำนักงานเราอยู่ บ้านโนนสว่างนครปากเซแขวงจำปาสัก
อยู่ อ๋ออยู่ปักเซ่เนาะ
แม่นแม่นปากเซ
อ๋อบัดนี้อ๋อจากนี้ปุ๊บเราไปไสต่อบัดนี้
มื้ออื่นก็สิไปเลางามเด้
เอาออกจากนี้ไปแล้วงามหอยไก่เติบแล้วนี่ได้
แม่นๆเออก็ไกลเติบอยู่
ไก่เติบ
<coughs>
ปาเท่า บ่ได้เนาะอยู่เฮือนเลยเนาะ
โอ้ช่วงนี้โอกาสอยู่เรือนก็น้อยนะมีแต่ส่วนแบบสิไปตามงานบุญเรื่อยๆ
อ๋อ โอ้ไปคือเดี๋ยวเบิ่งเครื่องเวทีดูมีหยังแน่ที่ คือเบิ่งแน่อ้าวเด้อันนี้คือเวทีเพิ่นทุกคนอันนี้ เวทีเพิ่นก็เป็นวงโค้งๆเด้ อันเวทีนี่อันโค้งๆอันนี้นี่เฮ็ดได้จักปีแล้ว
ตัวนี้ กำลังใช้ปีนี้นี่นะเพราะว่าเราก็ซื้อจาก
อ๋อ
เขาเฮ็ดมาแล้วนะเราสั่งซื้อจากเขา
อ๋อ
ก็เลยมาลองใส่
อันนี้มันตะข่ายเนาะอ้อมไว้เฉพาะอันนี้ของเขตเจ้า
ของเขตเราเพื่อป้องกัน
เออ
เขาเวียนอกเขา
เนาะ อ๋อเนาะ
คนตีกันอิหยังไปบ่ได้
โอ้คนดีกันเนาะ อันนี้ตู้นี่เข้ามาแล้วก็9ใบเนาะ
แม่น
9หน่วย อ๋อเอาตะไคร้อัน อ้อมเลยเนาะ
แม่น
อ้อมจิตเลยมันบ่
อ้อมบุมเลยแล้วแหละ
อ๋อ
จงออกทางออกทางเดียวเลย
บ่ ถามไปความหูเนี่ยทั้งพี่ก็มีตีกันอยู่บ่ทั้งพี่
ก็ส่วนน้อย
มีบ่ ส่วนน้อยเนาะ
แม่นๆส่วนหลายสิบ่มี
บ่มีเนาะ
อืม
อ๋อยังว่าคนกำลังเมาๆปุ๊บฟาดตุ๊บตับตุ๊บตับตับบ่แม่นเนาะ
บ้านเราก็ บ่
อ๋อ
ไป หลายหมู่บ้านก็สิเห็นอยู่น้อยๆน้อยๆว่าซั่นซะ
น้อยๆหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ไปบัดนี้พาขึ้นเบิ่งทางเทิงดูบัดนี้มีเพิ่นใช้กล่องรุ่นใดเบิ่งขึ้นก่อนได้
เออ
อ๋อ เด้ เอาสบายดี
สวัสดี
อันนี้มือกล่องหรืออันนั้นนี่
สร้างไฟ
สร้างไฟเนาะปา
สร้างไฟสร้างซุป
ทางไฟเนาะ
ซุปตู้พร้อม
อ๋อศพตู้พร้อม โอ้อันนี้นี่เบิ่งกะโหอันนี้
ของใส่กอง
<laughs> ใส่กล่อง อันนี้นี่รุ่นใดอันนี้ มอนิเตอร์นี่
มอนิเตอร์เป็นรุ่นอิหยังรุ่นใหม่เพิ่นดอก ตันบ่ที่สำคัญ
อ๋อ อ๋อมันยังว่าตะท่านบ่
ทัน
ท่านเนาะ <laughs> หรือว่าทักโอ้ยภาษาฝรั่งนี่ยังยากเลยภาษาอังกฤษนี่นะ
มือกองเป็นยังอุ่นใส่กอง
อันนั้นมอนิเตอร์นี่มีจักใบมอนิเตอร์นี่
มี 4ใบเท่านั้นแหละ
4ใบเนาะ
แม่น
อ๋อ
มันจะใส่บ่หลายปานใด
บ่หลายเนาะ
อืม
อันนี้ไฟนี่รุ่นไหนไฟนี่
ไฟ380รุ่นนี้
380เนาะ
แม่น
อ๋อ
บีบ 380
380เนาะอันนี้ไม่ยังใส่ตัวนี้คือกันนะตู้ไฟอันนี้ก็เนาะ
แม่นตู้มันตู้แร็กสายไฟนั่นแหละ
ตู้ไฟเนาะ อันนี้ไฟแขวนตัวนี้ด้วยใช่
ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าธรรมดานี่แหละ
ไฟฟ้าธรรมดาเนาะไฟยิบยับยิบยับยับเนาะอันนี้ไฟอันนั้นนี่ก็
ตัวนี้ไฟสตอไฟกระพริบ
นี่ LED LED
LED เบิด
แมนโอ้อ่านยาก LED RGB ไปสั่งสต็อกโอ้ย อันนี้วันนี้นี่อันน่ะจักรปั่นไฟรุ่นได้นี่
จักรปั่นไฟของมิตซูบิชิ
มีชีวิตเนาะใช้ได้กี่ปีแล้วนี่
แม่น อู้หลายเลยตัวนี้เป็น10กว่าปีแล้วเดะ
โอ้บ่ได้ซ้อเนาะ
ก็บ่สอส่วนหลายสิบ่สอ
เอาเจ้าบ่ได้อันนั้นบ่ได้ไปต่อไฟบ้านเขาบ่
บ่แหละ
อ๋อมันสบายเนาะ
เอาใส่แต่ ไล่ปั่นไฟเขาเลย
แล้วมันไฟเนาะคืนนึงจักลิตรนี่
คืนหนึ่ง 60ลิตร
กินนี่ โอ้โห คืน60ลิตรเนาะ
แม่นสมควรเติบได้
เนาะ
<laughs> จัก 6สูบเลย
คุณ จักกระส่วนบ่
แม่นจักกระสอบ
คูณเอาเนาะบ่เหมือนกันเท่าไหร่เนาะ
อืม
<laughs> โอ้เอา ตัวนี้มันไง อันนี้มันยังแน่นาทียังตัวนี้
ตัวนี้ตัวควบคุมเสียงมันแหละ
อันนี้เป็นแอมมันบ่
แม่นเป็นบ่เป็น มิกเป็นคอร์ด ตัวกระจายเสียง
รุ่นนี้เนาะจะใช้เนาะ
ควบคุมเสียง แต่แอมมันอยู่รุมพุ่น
โอ้ อันนี้อันปรับไฟมันบ่
แม่น
นี่ปรับไฟนี่ โอ้ดิของปรับไฟเพิ่นก็ใช้รุ่นนี้เด้
เออธรรมดา
โอ้
บ่ดูหราดอก
วันนี้กองในรุ่นไหนนี่บ่ทันได้ติดตั้งทุกคนเลยบ่ทันติดตั้ง จากรุ่นใดนี่
กล้องบ่ทันได้แล้วติดตั้ง
ปารานี่คือโอ้ยปารามูบบ่มีหยังเลยโอ้ย ดิ โอ้กำลังซ่อมกระเรื่องบ่สัง โอ้เอาซ้ำลงไป ซ่อมไปตีซ่อมเองเนาะ เอ๊ะ โอ้ เด้ ปาโตสอันนี้ก็บ่งบอกว่าเฮาใช้งานหลายเนาะ
แม่นตัวนี้บ่ได้ใส่แล้วถือมานำมันซื่อดอก
อ่ะ ซื้อมัน <laughs> ใช้งานหลายเกษียณแล้ว <laughs> นี่
แตกแล้วเลิกงานหลาย
โอ้เดี๋ยวนี้เนาะเจ้าใช้เนาะอันนี้ของอันนี้มียังของกองบ่เลยนี่อะไรนี่
มันจะออกเป็นมอนิเตอร์ร่วมแหละ
มิเตอร์ร่วมเนาะ
แม่นๆนะฟัง
อันนั้นนักร้องเนาะสองโตเนาะ
แม่นฟังนำกันเบิด
ฟังนำกันเนาะ
อืม
อ๋อวันนี้ไฟนี่จักโตไฟนี่ที่จะใช้นี่ตัวนี้สามโตสี่โตเนาะตัวนี้เนาะนี่
ไฟวีบหน้าร้านมัน4
มีสี่โต
เทิงๆจะมี6
ทั้งเทิงทั้งเทิงหก
พี่ดอกไม้
เนาะพี่เนาะพี่ได้นี่ของเรานี่ พี่ได้ อันนี้ป้ายตัวนี้ติดคำว่าดาวฮุ่งเจริญไส้หาเป็นป้ายไฟเพิ่นไม่ทันได้อันติดจักเด้คำมันติดจักนี่ห้อยก็คือว่าแล้วหุงยำยาบนั่นนี่
เปิดไฟมันสิหุ่งเห็นแจ้ง
หุงมาเลยดิโอ้นี่เนาะโอ้
ตอนกลางเว็นสิบ่เห็นแจ้ง
เจ้าบ่ได้มี LED เนาะ
LED
บ่ได้ทันได้ใช้บ่ได้จังได๋
เพิ่นนี่เป็น LED
LED จอบักใหญ่ได้
โอ้บ่
บ่ทันใช้เนาะ
แม่นๆบ้านเราบ่ทันได้ใช้ติ
อ๋อ โอ้บ้านเฮายัง
คาดว่าปีสิมา
เข้ามาปีใช่มาเนาะโอ้ปีนี้ถือว่า
อืม
ใช้บัดนี้ก่อน
ใช้ไปในก่อนปีนี้ปีสิมาจั่งว่าอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ บัดนี้โต๊ะเด้เจ้าใส่นี่จักร้อยมื้อนี้
โต๊ะเฮาประมาณ150สุด
เราให้สุดเนาะ
แม่น
ก็คือบ่เต็มนะนี่ท่านนี้นี่
แม่น
เพิ่นบ่ทันได้กลางทุกคนไอ้นี่อันนั้นมันโทรขายเบียร์เพิ่นตัวนี้นักฮ้องยิ่งอย่างจักคนนักฮ้องชายจักคนไหน
น้องยังมีสองคน
สองคนหางเครื่องก็มีบ่
หางเครื่องสี่คน
หางเครื่องสี่คน
อืม
ยังมีหางเครื่องเนาะ
ของซ้ายมีสามคน
อ๋อ
รวมเป็นห้าคน
อ๋อนักฮ้องนี่ไร
แม่นนักห้องหาคน
อ๋อเนาะโอ้ถือว่าไปจักแขวงที่ไปมานี่
ส่วนหลายก็สี่แขวงภาคใต้เฮานี่แหละ
เนาะสี่แขวงภาคใต้เนาะอัตตปือฮอดเนาะ
แม่น ฮอดอัตตปือเซกองฮอดเบิด
โอ้วันที่การตอบรับในสี่แขวงนี่แขวงใดที่ตอบรับหลาย
ก็ส่วนหลายก็จำปาสักเฮานี่แหละ
โอ้
จำปาสักเฮา
จำปาสักเนาะ
จำปาสักลาวงามนี่แหละลาวงามเชียงสารวันนี่แหละ
โอ้
ก็หลาย FC หลาย
หลายเนาะสถิตินี่ขายเบียร์นี่หมดจากล่าง
มันก็แล้วแต่บ้านนั่นกันแหละ
อืม
บางบ้านก็เบิดเป็นร้อยบางบ้านก็40-50ก็มีว่าซั่นซะเอียงตามบ้านน้อยบ้านใหญ่
อ๋อ
มันบ่เสมอไปเลย
วันนี้เจ้าขายเบียร์โก้หรือเบียร์ป่อง
ขายเบียร์เป็นกวด
เป็นโกดเนาะ
เป็นลัง
อ๋อยังขายเบียร์ลังอยู่เนาะ
แม่นๆ
อ๋อ
เบียร์ป๋องเฮาบ่ทันได้ขาย
บ่ทันขายเนาะ
แม่น
โอ้ก็ยังดังเดิมอยู่เลยเนาะขยอนแล้วก็
ดังเดิมเป็นตำนาน
ยังตำนานอยู่เลยโอ้ยังรักษาความดังเดิมมาอยู่ โอ้ดิมื้อแรงนี่ก็ถือว่าห่วยคักแล้วมื้อแรงนี่อันนี้พื้นนี่ยังเอาแป้นธรรมดาเนาะ
แม่น
พื้นนี่เนาะ
โอ้ทนได้นี่
เออไม้ยังอันนี้
เป็นไม้อีหยังแหละทั่วไปนี่แหละ
ไม้ทั่วไปเนาะ
แป้น
อ๋อเจ้าบ่ได้ใส่ไม้อัดเนาะ
ทั่วไป บ่
อ๋อวันนี้รถบรรทุกนี่จะขั้น
สองคัน
สองขั้นอ๋อสองขั้นนี้นี่
แม่นแม่น
นี่แล้วก็
12ล้อเบิดสอง
นี่อ๋อเอ้าบัดนี้นักฮ้องนักเวียงได้ซะ
นักห้องนักเสียง
ห้องคือ
จะไปนำแบ่งกันไปสองคันไปพร้อมกันเลย
ของพ่อกันเลย
แม่นแม่น
ปัดโทได้อรรถรสเลยเนาะไปเนาะบ้านเฮาช่องทางนี่เนาะโอ้
ไปพร้อมกันเลยไปฮอดก็พักผ่อน
นั่งรถไปเลย
แม่นแม่นแม่น
โอ้นั่งรถคันนั้นเนาะ
คันนั้นก็มี
แบ่งกันไปเนาะอ๋อโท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 บ้าทีมงานแล้วมี48คนก็มีรถ12ล้อ2คันก็ถือว่าแบ่งกันขึ้นได้ <laughs> ได้อรรถรสเนาะอีพูดไงกุ้มๆมันบ่
เออ
โอ้โอ้แน่นอนแน่นอนว่ะปีหน้านี่มีแผนที่จะอัปเดตอหย่างแน่
ว่าก็คาดว่า
จอ LED นี่ได้เอาเลยเนาะ
จอ
โอ้เอา
ถามว่ามันเป็นไปได้ว่า
เนาะได้อยู่ดอกได้อยู่อยู่นี่เดี๋ยวทุกคนมาเบิ่งแอมแล้วนี่ ໂອ້ ສາຍໄຟນີ້ເຮັດມັນດີເນາະ ສາຍໄຟເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີໃຜມາໃກ້ເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າດອກ.
ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າເນາະ ມີແຕ່ໃຊ້ທາບເຈົ້າໃຊ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ໆ ທຸກຄົນ ນີ້ໆ ຄ່ອຍເຂົ້າໄປໃກ້ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະ ມັນຄານັ່ງຫຼານ. ແລ້ວໃຊ້ທາບໃດ ອັນນັ້ນນີ້ ສີ່ຫ້າໂຕເນາະ ນີ້. ໂອ້ ນີ້ เราใช้ທາບ ມິກ ເຈົ້າໃຊ້ມິກຊະ ເຈົ້າ ຜົມຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ຢູ່ເທິງອັນນີ້ທີ່ໃຫ້ເບິ່ງ.
ອໍ ນ້ອຍເນາະ ເຈົ້າໃຊ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ ມັນເປັນຂອງດິຈິຕອນເດ້.
ໂອ້
ນ້ອຍໆ
ໂອ້ ເອົາ
ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ຫຼາຍສະແໜນເດ້.
ໂອ້ ເອົາໄດ້ທີມງານແລ້ວກໍນອນຢູ່ໃນຫັ້ນ ພັກຜ່ອນຫັ້ນເດ້. ອໍ ປົກກະຕິນີ້ມິກນະ ຊິເອົາໄວ້ຢູ່ພຸ້ນເດ້ ກັບປັບໄຟເດ້ ເຮົາມາໄວ້ຢູ່ທາງເທິງໝົດເດ້ ມັນງ່າຍຢູ່ເຫລອ. <laughs> ອັນນີ້ເບຍທີ່ເພິ່ນຂາຍນີ້ ເປັນຂາຍເບຍອັນກວດເບຍແກ້ວເດ້. ນີ້ ລົດ 12 ລໍ້ ລົດ 12 ລໍ້ນີ້ກໍຈະຮັບທັງອັນນ່າ ນັກຮ້ອງ ທັງດີເຈ ທັງຄອນວອຍຢູ່ໃນລົດນີ້ໝົດເລີຍເດ້. ອັນນີ້ ນີ້ ອໍ ອັນນີ້ເຈົ້າສັກວັນນີ້ເນາະ. ໃຄໆເຂົ້າໃນ ເຂົ້າທາງໜ້າຢ່າງດຽວເນາະ.
ເຂົ້າທາງດຽວ
ເຂົ້າທາງດຽວ. ອັນນີ້ຄ່ອຍໆລັດໄປ <laughs> ບັດເຈົ້າຕີກັນແລ້ວຄ່ອຍຊິພໍໄດ້ອ້ອມຖືກ ອ້ອມໄດ້.
ຕິດຕາໜ່າງມັນອອກບໍ່ໄດ້.
<laughs> ອັນນີ້ທີ່ຈິງກໍມີຄົນໄທຕີດອກນີ້. ທຸກຄົນ ດຽວຕັດເຂົ້າສູ່ມື້ແລງນະ ມື້ແລງນີ້ເຮົາຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງທຸກຄົນ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້?
ລາຍການເພງ.
ອໍ ລາຍການເພງນະ ເບິ່ງຢູ່ນີ້.
ແມ່ນ.
ອໍ ທຸກຄົນກໍເບິ່ງໜ້ານີ້ປຶບ ແລ້ວກໍເອົາເພງຕາມນີ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ອໍ ເອົາໄປຫຍັງນີ້ ຈື່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢູ່ຕໍ່ໄປ
ເຈົ້າ.
ອໍ
ສະເຕັບເອົາ
ແລ້ວກໍລຶບ ແລ້ວກໍຂຽນໃໝ່.
ແມ່ນ.
ອໍ ສະບາຍດີມືກອງ ບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່ບໍ່? <laughs> ອ້າວ ເພິ່ນຍັງນັ້ນຢູ່ ແຕ່ງກະເດື່ອງຢູ່ ອອກຢູ່. ອັນນີ້ໂຕະເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກາງໄວ້ຊ່ຳນີ້ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມີນະ ແຂກເຂົ້າມາປຶບ ແລ້ວກໍຖ້າມັນຫຼາຍລົ້ນປົບ ແລ້ວກໍມາກາງຕໍ່ອີກເດ້. ເພິ່ນໃຊ້ຄີບອດລຸ້ນນີ້ ບໍ່ມີປຸ່ມສອງປຸ່ມບໍ່?
ແມ່ນ ຕົ້ນທຳມະດາມັນເປັນຂອງເກົ່າ 107. ຜູ້ເຂົາຫຼິ້ນຄົນເກົ່າເຂົາຂາຍອອກໃໝ່.
ອໍ ເດ້ ເອົາ ຫຼິ້ນເທື່ອລະຫົກເພງບໍ່ ຫຼືວ່າແປດເພງ?
ເທື່ອລະ 10
ເທື່ອລະ 10 ເພງເນາະ. ອໍ ແລ້ວກໍຣີເຊັດ ເຂດໃໝ່ ແມ່ນໆ ລຶບໃໝ່ ເຂດໃໝ່. ນີ້ ເອົາ ສ່ວນຫຼາຍຫຼິ້ນເພງອັນນ່າ ແນວໃດ?
ອີງຕາມແຂກຂໍ
ອີງຕາມແຂກຂໍເນາະ. ເພງໄທຫຼິ້ນເນາະ.
ຫຼິ້ນໝົດ ເພງໄທ ເພງລາວ ເພງອິນດີ້ ເຮົາ ສາກົນ.
ເພງໄທນີ້ ເພງໃດແດ່ທີ່ຮິດໃນຕອນນີ້?
ມັນກໍສ່ວນຫຼາຍກໍມາແຮງຄູ່ມື້ ແລ້ວກໍແຟນບໍ່ວ່າບໍ່ ແລ້ວກໍມີຂອງໄໝໄທ. ພວກນີ້ແຫຼະ ພວກເພງສາຊື່ໆ ມັນຈື່ບໍ່
ຈື່ບໍ່ ຢູ່ຕໍ່ໄປ.
ແມ່ນ ພວກ
ໄລ່ເຈົ້າ
ພວກຢູ່ໃນອັນນີ້ໝົດເລີຍນີ້ ໃນ
ຊີແຊັດບໍ່ ແມ່ນຫຍັງນີ້ນະ.
ແມ່ນ ຊີແຊັດ ບ່າວລູກຕິດ
ບ່າວລູກຕິດ
ແຟນບໍ່ວ່າບໍ່ ຂອງຄົນແຄນ ອໍ ເພງທີ່ວ່າຮິດໃນຄູ່ມື້ນີ້.
ໂອ້ ຫຼິ້ນຕາມກະແສ.
ແມ່ນ ນີ້ ຕາມກະແສ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫ້ອງຍິງ.
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ອັນເນື້ອເພງບໍ່ນີ້ນະ?
ເນື້ອເພງ.
ໂອ້
ເພງໃໝ່ ເພງໃໝ່.
ເນື້ອເພງເອົາມາຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ ສະບາຍ.
ກຳລັງຊິເຊັກຊາວ.
ອໍ ຊາວເຊັກ ຊາວເຊັກ. ນ້ອງຮ້ອງຊື່ຫຍັງ ນັກຮ້ອງນະ?
ຊື່ສອນ.
ຊື່ສອນ.
ສອນວິໄລ.
ຮ້ອງເພງແນວໃດ?
ທຸກສະໄຕເລີຍ.
ເອີ
ວາໄລຕີ້ຫຍັງກໍໄດ້ໝົດ.
ໄດ້ໝົດເນາະ.
ສະໄຕໂດຍ.
ໂອ້
ໝໍລຳກໍໄດ້.
ອິນດີ້ ວາໄລຕີ້
ເອີ
ລູກທຸ່ງ.
ໂອ້ ລົງທົ່ງລົງທ່າໄດ້ໝົດເນາະ.
ຄົບລົດຊາດ ທັງແປ້ງນົວທັງປາແດກ.
ມາ
ຄົບຊຸດ.
ໂອ້ ນັກຮ້ອງຍິງຈັກຄົນ? ນັກຮ້ອງຍິງຈັກຄົນ?
ສອງຄົນ.
ສອງຄົນ. ໂດຍ ໜຶ່ງກັບນ້ອງນີ້.
ຂອງເຈົ້າບໍ່?
ອໍ ນ້ອງນີ້ກັບອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ຍັງອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ອໍ ເອົາ ເພິ່ນລອງຊາວເຊັກຢູ່. ຮ້ອງເພງແນວໃດ?
ທົ່ວໄປເລີຍ.
ທົ່ວໄປເລີຍ. ອໍ
ແນວອິນດີ້.
ອິນດີ້ກໍໄດ້ ວາໄລຕີ້ກໍໄດ້. ອໍ ເດ້ໆ ເອົາ ບໍ່ມີບໍ່ ຜູ້ບ່າວດຶງລົງເວທີມີບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ. ອໍ ຍັງວ່າມາແລ້ວດຶງລົງເວທີບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ ຍັງບໍ່ມີເທື່ອ.
ອໍ ນັກຮ້ອງຍິງຈັກຄົນ ສອງຄົນນີ້ບໍ່?
ຜູ້ນັ້ນມີຢູ່ເນາະເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນຕົກ.
ອໍ ບໍ່ທັນຕົກ. ອໍ ໂອເຄ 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 ໂອເຄ. ມີບໍ່ຜູ້ບ່າວດຶງລົງເວທີ ມີບໍ່?
ມີ.
ມີ
ແຕ່ບໍ່ຕົກ.
ແຕ່ບໍ່ຕົກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຫດການນີ້ເຈີຢູ່ໃສ?
ຢູ່ບ້ານຫຍັງເກາະ ບໍ່ຈື່ບ້ານ.
ບໍ່ຈື່ບ້ານ. ເກືອບຕົກ.
ເກືອບຕົກ.
ປະສົບການຊີວິດ
ປະສົບການຊີວິດ
ນັກຮ້ອງ. ໂອ້ ເອີ ເອົາ ໂຕໄດ້ໃສ ມີປະສົບການເນາະ.
ຄັບ ຕົກຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງບາດໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຕົກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ ເຂົາແກ້ລົງໄປເລີຍກໍຍັງດີເນາະ ໂຕເນາະ.
ກະກຽມກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ. ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ອາບນ້ຳອາບທ່າກັນແລ້ວ ກໍຢ່າລືມແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາເນາະ ຈັບແຂນລູກຈູງແຂນຫຼານມາ ມາມ່ວນມາຊື່ນນຳກັນ ເພາະວ່າທີມງານດາວຮຸ່ງພວກເຮົາ ກໍໃຫ້ກຽດມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວ ມາມອບຄວາມສຸກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຊາວບ້ານໂພນແພງ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຊາວເມືອງນະຄອນເພັງ ພີ່ນ້ອງຊາວແຂວງສາລະວັນເນາະ. ຄ່ຳໜຶ່ງຄືນດຽວເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນທີມງານທາງການຊິມີການເຄື່ອນໄຫວໄປຮັບໃຊ້ພີ່ນ້ອງທັງເລົ່າງາມເຮົາຕໍ່ເນາະ. ສຳລັບວັນທີ 6 ພົບພໍ້ກັນຢູ່ທາງເມືອງເລົ່າງາມພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເຮົາ.
ສຽງຄົນສາວຄົງເໜືອຄົງໃຕ້ ວ່າຂ້ອຍຂໍສາວບໍ່ໄດ້ ໜ້າໝູ່ກໍເລີ ເສຍໃຫ້ເຕັມທີ່ ຄົນໃດ แอคอนบ่อยู่ไปฮอดเบอร์ตายคนเขาสิเว้า
สาวคนแก่หัวใจเพพอหลงหักเจ้าก็ย้อนว่าเสือคำเว้าของสายที่บ่จริงใจ
สาวไม่ห่างแต่อย่าโศกโศกาเป็นเพียงน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้สาวคนนี้สมัครงามกันใจจะเป็นผัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูก ไปสาว หัวเมียเราอาจสิมาหัวเรือน้องอยู่บ้านเหนืออายอยู่บ้านใต้น้องอายเฮือนน้องลาลองไปบอกว่าก่อนเมียน้องไปและอายสิไปเดียว อย่าท้อน้องนะอย่าท้อนะอย่าท้อนะใจของเศร้าอย่าท้อน้องนะอย่าท้อนะอย่าท้อนะมันผิดต่อชีวิตเกิดมาหนเดียวผู้ว่าบ่เปรียบยานเจ้าบ่ได้คอยนอนเศร้าอยู่ในห้องเงา เพื่อสิเอาเจ้ามาเลี้ยงน้องและพาน้องสาวเพื่อสิเอาเจ้า มา
เป็นสัญญาณว่าฮักเฮาบ่จบ หัวบอกมาโพความกลัวที่เฮาได้ทำปีศาจจะลุกเป็นไฟถ้าน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้ รักที่เคยตั้งใจ เพราะหัวใจเธอ ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้วใจเพราะเธอดึงดูดขนาดที่เธอยิ่งได้ใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจเธอมาคู่กัน
มีแต่หลุมแต่สาบสำทางที่หิน
ผู้สาวมาจากบ้านไหน มาจากบ้านไหน
ด้านน้อยด้านน้อย
ฮะ
ด้านน้อย
อ๋อมาจากบ้านด้านน้อย โอ้สาวบ้านด้านน้อย
บ่มีสินสอดมาจากบ่มีชุดแต่งงานบ่มีฮอดแหวนสิบายสวมไปบ่มี